สวัสดีครับแฟนๆ Arsenal ทุกท่านมาเจอกันเหมือนเดิมครับกับผม BOSS ONE GUNNER ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของ Arsenal ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับก็วันนี้มีบทสัมภาษณ์ต่างๆของมิเกล อาร์เตต้าและอัปเดตอาการบาดเจ็บที่น่าสนใจก่อนเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลในวันเสาร์นี้ครับโดยที่ Arsenal จะลงแข่งขันกับนิวคาสเซิลในเวลาบ้านเราครับ 1 ทุ่มครึ่งครับรับชมได้ทั้งหมดในคลิปนี้ครับก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปว่ากันถึงบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าครับมิเกล อาร์เตต้าว่าอย่างไรกันบ้างครับโดยที่มิเกล อาร์เตต้าครับอัปเดตความพร้อมของกาเบรียล มากัลเญสครับว่าวันนี้เรามีการฝึกซ้อมถ้าเขาซ้อมจนจบได้เขาจะพร้อมลงสนามตอนนี้เขายังไม่ได้ซ้อมเลยแต่ถ้าวันนี้เขาทำได้เขาจะพร้อมมีชื่ออยู่ในทีมก็คำพูดของมิเกล อาร์เตต้าครับชี้ให้เห็นถึงความคาดหวังในตัวของกาเบรียล มากัลเญสครับขณะเดียวกันครับมิเกล อาร์เตต้าเผยข่าวสำคัญเกี่ยวกับผู้เล่นตัวหลักของ Arsenal ครับโดยที่ริคาโด คาราฟิออรี่และมาร์ติน โอเดการ์ดครับจะไม่ได้ลงสนามอย่างแน่นอนนอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าอัปเดตอาการของเบนไวท์ครับว่าเรายังไม่แน่ใจเกี่ยวกับเบนไวท์เขายังไม่ได้ซ้อมเลยและไม่สามารถมีส่วนร่วมได้ ต้องรอดูว่าเขาจะพร้อมลงสนามได้หรือไม่โดยที่อาร์เตต้าครับบอกว่าเบนไวท์มีอาการบาดเจ็บที่เกี่ยวข้องกับข้อต่อครับ ก็เจ็บวันละคนเลยครับสำหรับ Arsenal ในช่วงนี้หายเจ็บกันเร็วๆครับนอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าพูดถึงการกลับมาของโทมิยาสุครับว่าผมไม่คาดหวังว่าเขาจะพร้อมก่อนช่วงพักเบรกน่าเสียดายจริงๆก็กลายเป็นทีมแพทย์ไปแล้วครับสำหรับโทมิยาสุหายกลับมาช่วยทีมให้ได้ครับนอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าพูดถึงโอกาสที่มาร์ติน โอเดการ์ดจะกลับมาช่วยทีมเจอกับอินเตอร์มิลานในสัปดาห์หน้าครับว่าตอนนี้เป็นช่วงที่เขาจะเริ่มฝึกซ้อมบางอย่างกับเรามาดูกันว่าเขารับมือกับอาการบาดเจ็บได้แค่ไหนการเคลื่อนไหวของเขาธรรมชาติพอหรือไม่และเขาพร้อมในระดับที่ต้องการสำหรับการแข่งขันหรือยังอาร์เตต้าครับยังเสริมอีกครับว่าด้วยความทุ่มเทและชั่วโมงการฝึกซ้อมที่เขาลงไปผมคงจะแปลกใจถ้าบอกว่าเขาดูไม่พร้อมทันทีที่เขาเริ่มซ้อมกับเรา หวังว่าเขาจะกลับมาได้เร็วๆนี้ นอกจากนี้ครับรายงานจากคอนเดอร์ฮัมครับยืนยันว่าเบนไวท์และกาเบรียล มากัลเญสครับเข้าร่วมการฝึกซ้อมของ Arsenal ในวันนี้ครับก็การกลับมาฝึกซ้อมของทั้งสองคนครับสร้างความมั่นใจให้กับแฟนๆ Arsenal ครับและเป็นสัญญาณที่ดีต่อทีมก่อนการแข่งขันในนัดถัดไปที่จะเจอกับนิวคาสเซิลครับขณะเดียวกันครับมาร์ติน โอเดการ์ดครับปรากฏตัวในการฝึกซ้อมวันนี้ครับแม้ว่าอาร์เตต้าครับจะยืนยันว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นในเกมเจอกับนิวคาสเซิลครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเลยครับที่เห็นเจ้าตัวกลับมาได้สักทีครับสำหรับกัปตันทีมมาร์ติน โอเดการ์ดเราครับนอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้ากล่าวถึงฟอร์มของนิวคาสเซิลในช่วงต้นฤดูกาลครับว่าตารางคะแนนหลังจาก 9 เกมแรกนั้นถือว่ายากพอสมควรเมื่อพิจารณาจากโปรแกรมการแข่งขันและสถานการณ์ต่างๆที่พวกเขาผ่านมาแต่พวกเขาก็เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมพวกเขาได้รับการฝึกจากโค้ชเป็นอย่างดีเล่นด้วยความเข้มข้นสูงสนามของพวกเขาก็เต็มไปด้วยบรรยากาศที่ท้าทายและเรารู้ว่าต้องเผชิญหน้ากับอะไรที่นั่นทำให้เราตื่นเต้นและพร้อมที่จะสู้เต็มที่ นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้ากล่าวถึงสาเหตุที่มีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะในฤดูกาลนี้ครับว่า ผมคิดว่ามี 2 ปัจจัยด้วยกัน อย่างแรกเราค่อนข้างโชคร้ายที่บาดเจ็บเกิดขึ้นซ้ำๆ โดยเฉพาะในตำแหน่งเดียวกัน และอย่างที่ 2 คือความต้องการที่เพิ่มขึ้นในทุกสัปดาห์สำหรับผู้เล่นเหล่านั้น อาร์เตต้าครับยังเสริมอีกครับว่า เมื่อมองมุมนี้ทีมมีขนาดเล็ก เพราะข้อจำกัดต่างๆ ที่กระทบทุกสโมสร คุณไม่สามารถมีผู้เล่นคุณภาพได้ถึง 30 คนในทีม ดังนั้นเมื่อใครสักคนต้องการเล่นมากขึ้น มันจะส่งผลต่อคนอื่นๆในทีม ทำให้ยากต่อการจัดการ นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้ากล่าวถึงการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับโทมัส ปาเตครับว่า เขาอายุแค่ 31 ปี และอยู่ในสภาพที่ยอดเยี่ยม ใช่แล้วเราจะมีการพูดคุยเรื่องนี้ สิ่งที่เราต้องการคือให้โทมัสอยู่ในระดับที่เราคาดหวัง ซึ่งเขาทำงานหนักเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น ผมคิดว่าเขากำลังเล่นได้ดีในหลายตำแหน่ง และสามารถปรับตัวเข้ากับความต้องการที่แตกต่างได้เป็นอย่างดี เขาคือผู้เล่นคนสำคัญของเรา ก็ต่อสัญญาพี่หมึกของเราเลยครับ เก็บไว้ใช้อีกนิดนึงครับกำลังร้อนแรงเลยครับช่วงนี้กับฟอร์มการเล่นของโทมัส ปาเตขณะเดียวกันครับมิเกล อาร์เตต้าเผยถึงบทเรียนที่ได้จากเกมกับลิเวอร์พูลครับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น ซึ่งเราไม่ได้วางแผนไว้ ผมคาดหวังไว้ตั้งแต่เริ่มฤดูกาลแล้วว่าทีมจะต้องสามารถปรับตัวได้มากขึ้น เนื่องจากขนาดของทีมที่เรามี และนี่เป็นสิ่งที่เราทำงานตั้งแต่วันแรกของการเตรียมทีม แต่แน่นอนว่าคงไม่คาดหวังว่าจะต้องปรับตัวถึงระดับนี้ โดยเฉพาะในสถานการณ์บางอย่าง อย่างไรก็ตามทีมได้แสดงศักยภาพที่น่าทึ่งในการแข่งขัน การที่ทำผลงานได้ดีกว่าคู่แข่งในหลายจังหวะ ถือเป็นเรื่องที่น่าประทับใจ แต่ในครึ่งหลังมีเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อทีมเกิดขึ้นอีกครั้งตั้งแต่ต้นเกม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับและเดินหน้าต่อไป นอกจากนี้ครับเอ็ดดี้ ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลเปิดเผยความรู้สึกพอใจกับฟอร์มการเล่นของนักเตะชุดสำรองที่ได้ลงสนามในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเขากล่าวว่า ผมรู้สึกดีใจที่ได้เห็นนักเตะหลายคนทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขาหลายคนได้พิสูจน์ตัวเองให้เห็นแล้ว อย่างไรก็ตามฮาวได้กล่าวถึงความท้าทายที่ทีมต้องเผชิญกับโปรแกรมการแข่งขันที่หนักหน่วงครับ โดยมีโปรแกรมให้เล่นถึง 3 นัดในเวลาเพียง 6 วัน และยังต้องลงสนามในช่วงเช้าอีกด้วย การลงเล่นใน 3 นัดใน 6 วันถือเป็นงานที่หนักมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเล่นในช่วงเช้า เราจำเป็นต้องประเมินสภาพร่างกายของนักเตะอย่างละเอียดก่อนที่จะตัดสินใจเลือกผู้เล่นลงสนาม นอกจากนี้ครับเอ็ดดี้ ฮาวได้อัปเดตความพร้อมของแอนโทนี กอร์ดอนและอเล็กซานเดอร์ อิซักครับก่อนเกมพบกับ Arsenal โดยเขากล่าวว่าทั้งคู่รู้สึกโอเค เราจะประเมินอาการของพวกเขาในวันนี้ และจะตัดสินใจในวันนี้ นอกจากนี้ครับมาร์ติเนลลี่ยกย่องวอลเกอร์และโคนาเต้เป็นกองหลังที่ยากที่สุดเมื่อต้องเผชิญหน้าด้วย โดยเขากล่าวว่าต้องเป็นวอลเกอร์และโคนาเต้พวกเขาทั้งคู่แข็งแกร่งมาก ผมสังเกตดูว่าเขาเคลื่อนไหวอย่างไร และใช้ร่างกายอย่างไร แล้วพยายามมองหาทางเอาชนะ ก็นัดที่แล้วครับเจอกับลิเวอร์พูลโดนโคนาเต้ชนอยู่เลยครับสำหรับมาร์ติเนลลี่ขณะเดียวกันครับมาร์ติเนลลี่ยกย่องเทียนี่ครับเป็นนักเตะที่เร็วที่สุดใน Arsenal โดยเขาเปิดเผยว่าผมคิดว่าเทียนี่เร็วกว่าผมนะผมคิดว่าเขาคือคนที่เร็วที่สุดและผมเป็นอันดับที่2นอกจากนี้ครับกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ครับได้เปิดเผยถึงความคิดที่เกิดขึ้นในหัวของเขาเมื่อเห็นบูกโยซาก้าครองบอลทางฝั่งขวาโดยเขากล่าวว่าผมมักจะคิดว่าเขาจะลากเลื้อยผ่านแบ็คขวาและคอสเข้ากลางหรือสร้างโอกาสให้กับทีมดังนั้นผมจึงต้องพร้อมเสมอสำหรับลูกจังหวะที่2นอกจากนี้ครับกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ครับได้เปิดเผยถึงอิทธิพลของมิเกล อาร์เตต้าโดยเขากล่าวว่ามันยากมากที่จะมองเห็นสิ่งที่เขาทำอยู่ข้างสนามสำหรับผมเมื่อผมเล่นฝั่งตรงข้ามมันไกลเกินกว่าที่ผมจะมองเห็นเขาได้ หากเขาต้องการพูดอะไรกับผมเขาต้องเรียกคนอื่นมาบอกผมแต่เขามุ่งเน้นไปที่เกมและสิ่งที่เกิดขึ้นบนสนาม กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ครับยังเสริมอีกครับว่าเขามีบทบาทสำคัญมากในการพัฒนาการเล่นฟุตบอลของผม ผมคิดว่าตอนที่เขามาถึงผมอายุ 19 ปีเราได้ผ่านกระบวนการร่วมกับทีมและเขาได้ช่วยไม่เพียงแต่ผมแต่ยังรวมถึงทุกคนในทีมสำหรับผมเขาสำคัญมาก ช่วยผมพัฒนาเกมของผมเมื่อก่อนตอนที่ผมอยู่ฝั่งซ้ายผมมักจะควบคุมบอลด้วยเท้าขวา เมื่อเขามาเขาบอกว่าไม่ควบคุมบอลด้วยเท้าซ้ายเพื่อที่คุณจะได้เลี้ยงผ่านคู่แข่งนับตั้งแต่นั้นมาผมพยายามทำตามและตอนนี้ผมทำมันได้ทุกครั้งมันง่ายมากสำหรับผม ก็เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นสำหรับกาเบรียล มาร์ติเนลลี่กับมิเกล อาร์เตต้าครับนอกจากนี้ครับกาเบรียล มาร์ติเนลลี่มั่นใจว่าทีมของเราครับจะสามารถคว้าแชมป์ PremierLeague ได้ในฤดูกาลนี้โดยเขากล่าวว่าเรามีทีมที่ดีมากนักเตะเก่งมากๆเราเป็นรองแชมป์2ฤดูกาลติดต่อกันและเราต้องการทำมันให้สำเร็จในปีนี้เรารู้ถึงคุณภาพของเราเรารู้ว่าเราทำได้มันแค่ต้องใจเย็นๆฤดูกาลยังอีกยาวไกลและเรายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นดังนั้นเราต้องไปทีละเกมและมันยากมากเราต้องพยายามชนะทุกนัดเพื่อเป็นแชมป์เราเชื่อมั่นในตัวเองและเราจะไปให้สุดเราไม่สามารถคิดถึงเกมสุดท้ายของฤดูกาลได้หากเราไม่ทำงานของเราตอนนี้เราแค่พยายามมุ่งเน้น ขณะเดียวกันครับมาร์ติเนลลี่ยืนยันว่าแม้เขาจะไม่ได้ทำประตูแต่ก็ยังมีส่วนร่วมกับทีมอย่างเต็มที่โดยเขากล่าวว่า ถ้าผมไม่ได้ยิงประตูมันไม่ได้หมายความว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยในเกมดังนั้นผมจะพยายามช่วยทีมให้มากที่สุดนอกจากนี้ครับตำนาน Arsenal ปาทริก เวร่าครับยกย่องมิเกล อาร์เตต้าที่พาปืนใหญ่กลับสู่เส้นทางที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งโดยเขากล่าวว่าผมรู้สึกยินดีที่มิเกลสามารถทำงานได้อย่างสบายใจและมีโอกาสที่จะสร้างทีมในระยะยาวสิ่งที่น่าสนใจคือเขานำพลังงานกลับสู่ทีมทุกส่วนของสโมสร วิเอร่าครับเน้นย้ำถึงความทุ่มเทของผู้เล่นที่มอบให้กับสโมสรและโค้ชครับ นักเตะทำให้รู้สึกว่าพวกเขาทุ่มเททุกๆสิ่งทุกๆอย่างเพื่อสโมสรและโค้ชของพวกเขา ซึ่งนั่นเป็นปัจจัยสำคัญวิวัฒนาการเฉพาะตัวในการเล่นของ Arsenal ที่ต้องเคารพ และมิเกล อาร์เตต้าก็ดูเหมือนจะสามารถนำสิ่งนั้นกลับมาได้ ขณะเดียวกันครับคริสเตียนฟล็อกครับรายงานล่าสุดครับยืนยันว่ามิเกล อาร์เตต้ากำลังพยายามในการคว้าตัวเลรอยซาเน่ปีกชาวเยอรมันวัย 28 ปีเข้าร่วมทีมในช่วงต้นปี 2025 ที่กำลังจะถึงนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ